เขมรสร้างเรื่องอีกแล้วนะครับ โอ้โห เป็นสิ่งที่น่าปวดหัวกับทหารไทยเราจริงๆเลยนะครับ ตอนนี้คือมีทางฝั่งชาวบ้านกัมพูชานะครับ ได้เข้ามารื้อรั้วลวดหนามหีบเพลงของไทยเรานะครับ แล้วก็เอากลับไปบ้านของตนนะครับ เนื่องจากมีทหารเขมรนะครับ ได้ยุยงปลุกปั่นนะครับ ให้สามารถเอากลับไปขายได้โดยตามสะดวก โอ้โห ทำอย่างนี้ได้อย่างไรนะครับ โดยเหตุการณ์เมื่อวานนะครับ วันที่ 25 สิงหานะครับ ทหารกัมพูชาได้ใช้กลุ่มชาวบ้านนะครับ เป็นโล่มนุษย์เพื่อเข้าทำลายหรือถอนแนวกั้นลวดหนามหีบเพลงของไทยนะครับ ในพื้นที่บ้านหนองจานนะครับ โดยมีรายงานมาว่าทหารกัมพูชานะครับ ได้ซ่อนตัวอยู่หลังกลุ่มชาวบ้าน ในระหว่างกระทำดังกล่าวนะครับ โอ้โห นี่มันเป็นการมุดหัวอยู่หลังกระโปรงเลยนะครับ แบบนี้ให้ชาวบ้านคนแก่ลูกเล็กเด็กแดงนำตัวเองอยู่ด้านหน้านะครับ โอ้โห ไม่มีประเทศไหนเขาทำกันนะครับ แบบนี้ สถานการณ์ล่าสุดตอนนี้บ้านหนองจานนะครับ ทางกัมพูชานะครับ ได้ออกคำสั่งให้ห้ามนักข่าวและชาวบ้าน ถ่ายภาพนิ่งและวิดีโอนะครับ หรือไลฟ์สดลงโซเชียลนะครับ เนื่องจากจะมีคณะสังเกตการณ์ชั่วคราวนะครับ หรือคณะ IOT นะครับ คณะท่านทูตอาเซียนนะครับ เพื่อมาสังเกตการณ์นะครับ โดยเมื่อวานนะครับ ก็มีการรื้อลวดหนามหีบเพลงของเราไม่พอนะครับ ยังตั้งหลักปักฐานนอนอยู่ตรงนั้นอีก โอ้โห ผมละสงสารพี่ๆน้องๆทหารไทยเรามากเลยนะครับ โดยเมื่อวันนี้นะครับ วันที่ 26 นะครับ ด่วนเวลา 12 นาฬิกา 28 นาที กองทัพกัมพูชานะครับ ได้พาผู้สังเกตการณ์ชั่วคราว IOT นะครับ หรือผู้ช่วยทูตอาเซียนทั้ง 5 ประเทศนะครับ ประกอบไปด้วยประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซีย ลาว ฟิลิปปินส์ และก็เวียดนามนะครับ นำโดยมาเลเซียนะครับ ไปดูกองลวดหนามหีบเพลง พร้อมกล่าวเท็จต่อคณะทูตว่าทหารไทยได้บุกรุกดินแดนกัมพูชา ติดตั้งลวดหนามหีบปิดล้อมบ้านเรือนของชาวบ้าน ซึ่งเมื่อวานนี้ชาวบ้านกัมพูชาได้แสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ประกาศปกป้องประเทศเข้าดำเนินการรื้อถอน โดยปราศจากการใช้อาวุธ และทหารไทยยังใช้เครื่องยิงส่งคลื่นความถี่สูงนะครับ ใส่ชาวบ้านอีกด้วย โอ้โห นี่มันเป็นการกล่าวหากันชัดๆเลยนะครับ ซึ่งแผ่นดินตรงนั้นนะครับ มันเป็นแผ่นดินของไทยมาแต่ช้านานอยู่แล้วนะครับ แต่มีการเข้าใจผิดของประเทศเขมรเองนะครับ ตอนนี้นี่นะครับ เป็นคณะทูตนะครับที่เข้าไปสังเกตการณ์ตอนนี้นะครับ บอกได้เลยนะครับ สถานการณ์ตอนนี้ก็คือร้อนกรุ่นมากเลยนะครับ เพราะว่าทางไทยเรานะครับ ก็ไม่ยอมเช่นกันนะครับ โดยชาวบ้านสระแก้วจำนวนมากนะครับ ลุกฮือประกาศปกป้องแผ่นดินไทยนะครับ บุกประชิดชายแดนบ้านหนองจาน หลังไม่พอใจนะครับ เขมรบุกทำลายรั้วลวดหนามหีบเพลง บนแผ่นดินแดนประเทศไทยเมื่อวานนี้นะครับ พร้อมประกาศลั่นนะครับ ชาวบ้านต้องเจอชาวบ้านกันเอง รัฐบาลมัวทำอะไรอยู่ ทนไม่ไหวแล้วจริงๆนะครับ มันถึงขีดสุดจริงๆนะครับ ที่พี่น้องชาวบ้านของเราจะออกมาปกป้องแผ่นดินไทยนะครับ โอ้โห ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวบ้านมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีรูปภาพนะครับจากชาวเน็ตนะครับแซวกันหน่อยนะครับ ว่าเขมรต้องเจอแบบนี้หรือเปล่านะครับ โดยบิ๊กเล็กลั่นเลยนะครับ ว่ากลาโหมไม่ยอมให้เขมรออกเอกสารสิทธิ์บ้านหนองจานนะครับ แม้เป็นเรื่องของมหาดไทยนะครับผู้ว่าสระแก้ว แต่เป็นเรื่องความมั่นคงนะครับ สั่งกองทัพแจ้งเอาผิดชาวบ้านกัมพูชานะครับทำร้ายร่างกายหรือลวดหนามทหารไทยนะครับ ที่บ้านหนองจานนะครับ เผยกระทรวงต่างประเทศทำหนังสือประท้วงเขมร ปล่อยชาวบ้านล้ำอธิปไตยไทย เตรียมนำปัญหาคุยวง GBC นะครับวันที่ 8-10 กันยายนนี้นะครับ เผยนะครับใช้เครื่องแลบไปแล้วนะครับ สั่งเตรียมกำลังตำรวจนะครับ เพิ่มเติมหากใช้กำลังทหารรุนแรงอาจจะรุนแรงเกินไปนะครับพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์นะครับ ไฟเขียวเลยนะครับ ยิงได้ยิงเลยนะครับ หากเขมรลุกล้ำอธิปไตยไทย ไม่ใช่หยุดยิงแล้วจะไม่ยิงนะครับแนะกองทัพภาคที่ 1 ใช้ตำรวจปราบฝูงชน รับมือชาวบ้านเขมรที่บ้านหนองจานนะครับ โอ้โหนะครับ แล้วจะเกิดสันติกันอย่างไรนะครับ เมื่อคุณยังนำชาวบ้านเข้ามาบุกรุกแบบนี้นะครับ ยิ่งแต่จะไปกันใหญ่เลยนะครับ ให้มาพักพิงอาศัยนะครับ แต่กลับจะยึดเป็นของตนนะครับ เนรคุณจริง ๆ เลยนะครับ ประเทศนี้ สุดท้ายนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องทหารแนวหน้านะครับ โอ้โห ต้องมาเจอเรื่องปวดประสาทแบบนี้ทุกวันนะครับ แล้วก็หากจะมีเหตุการณ์ใหม่อะไรก็รออัปเดตได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะนำมาอัปเดตใหม่ ๆ ให้ชมกันเลยนะครับ สวัสดีครับ